เมื่อกล่าวถึงงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพของเมืองนครสวรรค์ในแต่ละปี หลายคนมักจะนึกถึงการจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ที่ได้ถูกเนรมิตไว้ที่บริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งนอกจากจะมีไฮไลท์ในส่วนต่างๆของงานให้ได้เที่ยวชมกันอย่างจุใจแล้ว แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กันมานานและแทบจะไม่เคยขาดกันได้ก็คือป๋องแป๋งมังกรของพ่อค้าแม่ขายหาบเร่ที่เดินขายของกันอยู่ตามรายทางภายในงาน สำหรับป๋องแป๋งมังกรถือเป็นของเล่นที่อยู่คู่กับงานตรุษจีนและงานงิ้วประจำปีมาอย่างยาวนานและเป็นของเล่นที่สร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ขายได้เป็นประจำทุกปีแต่ในแต่ละปีของเล่นชนิดนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของผู้ค้าที่รังสรรค์ไอเดียปรับแต่งไปตามยุคตามสมัย อย่างเช่นนายนพพลแซ่อึ้งพ่อค้าป๋องแป๋งชาวนครสวรรค์ที่กำลังเร่งช่วยกันกับภรรยานำชิ้นส่วนต่างๆของมังกรและสิงโตมาประกอบทำป๋องแป๋งเพื่อเตรียมออกขายในงานเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะถึงนี้โดยมีรูปแบบอยู่ห้าชนิดห้าสไตล์แตกต่างกันไปทั้งป๋องแป๋งรูปทรงสิงโตและป๋องแป๋งรูปทรงมังกรที่มีการประดับประดาตกแต่งประยุกต์ให้สวยงามเพื่อให้เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็นในการสร้างยอดจำหน่ายให้สูงขึ้น โดยป๋องแป๋งของนายนพพลจะมีการปรับปรุงพัฒนาและต่อยอดผลงานของตัวเองเป็นประจำทุกปีทั้งการออกแบบสีสันประดับประดาด้วยไฟดวงเล็กและไฟ แอล อี ดี เพื่อการสร้างความโดดเด่นให้สะดุดตาในการสร้างยอดขาย
ปรุงความคิดทุกปี
นายนพพลแซ่อึ้งเล่าว่าป๋องแป๋งมังกรถือเป็นของเล่นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์เพราะกลุ่มที่ขายป๋องแป๋งมังกรทั่วประเทศส่วนใหญ่ล้วนมาจากนครสวรรค์แทบทั้งหมดโดยจะสังเกตได้ว่าเวลาที่ตนเองเดินทางไปขายที่ไหนก็ตามลูกค้าทั้งภาคเหนือและภาคใต้ก็มักจะสอบถามว่าใช่มาจากนครสวรรค์หรือไม่ ส่วนกลุ่มที่ขายป๋องแป๋งมังกรและสิงโตนี้จะกระจายเดินสายขายไปทั่วประเทศตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้โดยงานที่ไปขายส่วนใหญ่จะเป็นงานงิ้วงานแห่เจ้าซึ่งแต่ละพื้นที่จะจัดหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปตลอดทั้งปี
เขาเห็นเราไปขายอย่างนี้เขารู้เลยว่าเรามาจากไหน เขาบอกว่าเป็นคนนครสวรรค์เลยเพราะว่ามีที่เดียวที่จะขายตัวนี้ เขาบอกอย่างนี้ เราก็บอกใช่เรามาจากนครสวรรค์คือเราตะเวนมาตามแห่ตามงานตามอะไรอย่างนี้ไง เราไปจังหวัด อย่างไปชุมพรเขาก็จะรู้ว่าเรามาจากนครสวรรค์เลยโดยตรงเพราะว่าตัวนี้มันจะมีขึ้นนครสวรรค์อย่างเดียว ใช่เขาไม่ได้ว่าเรามาจากกรุงเทพหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนป๋องแป๋งแต่ละตัวที่ตนเองทำขายในแต่ละปี ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปตามความยากง่ายและความสวยงามโดยมีราคาต่ำสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท หากทำยากขึ้นก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ซึ่งก็ยังมีราคาที่สูงมากกว่านี้อีกเพราะหากเป็นหัวมังกรหล่อด้วยยางพาราตัวใหญ่พันเสาและติดไฟ แอล อี ดี ซึ่งมีความทนทานกว่ากระดาษทั่วๆไปก็จะมีราคาอยู่ที่ตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียว เมื่อถามถึงรายได้กับอาชีพการทำป๋องแป๋งขาย นายนพดลบอกว่าสำหรับป๋องแป๋งมังกรถือเป็นของเล่นที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณและปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นของเล่นที่สามารถทำขายสร้างรายได้ตลอดทั้งปี เนื่องจากตนไม่ได้ทำขายแค่เฉพาะในงานเทศกาลตรุษจีนเพียงเท่านั้น เพราะมันยังมีงานงิ้วงานแห่เจ้าประจำปีของแต่ละจังหวัดที่ยังสามารถขายได้ตลอดชนิดที่ว่าเมื่อมีงานงิ้วหรืองานแห่เจ้าที่ไหนก็จะเห็นสินค้าประเภทป๋องแป๋งเหล่านี้ไปเสียบไม้เดินขายคู่กับงานเป็นประจำทุกที่ จึงไม่แปลกที่อาชีพนี้จะสามารถทำให้ตนยืนหยัดอยู่ได้แม้อาจจะไม่มาก แต่ในส่วนของตนนั้นถือว่าสามารถนำไปเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดีและนอกจากการทำป๋องแป๋งขายแล้วตนยังมีของขายเสริมอีกอย่างคือน้ำตาลปั้นรูปการ์ตูนซึ่งเป็นขนมของเล่นมาขายสร้างรายได้ได้อีกทางด้วย
ผลิตเสร็จแล้วก็ออกไปตะเวนขายทั่วประเทศนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะทำเข้างานตรุษจีนบ้านเราเลย ใช่เพราะว่ามันจะมีลูกลูกหลานลูกอะไรมาช่วยขายด้วยเราจะส่งลูกน้องขายด้วย พอได้ครับเลี้ยงได้ครอบครัวเลี้ยงครอบครัวไปเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้อยู่ขายมังกรอย่างเดียวไงผมมีตัวน้ำตาลปั้นด้วย ใช่อย่างคนอื่นเขามีแต่มังกร แต่ของเรามันมีน้ำตาลปั้นด้วยขายหลายอย่างคือน้ำตาลปั้นถ้าไม่มีงิ้วก็จะเป็นขายกิฟต์ช็อปให้เด็กอย่างเงี้ย ใช่ครับมันจะหมุนเวียนกันไปปีปีหนึ่ง